สวัสดีค่ะนักศึกษา RM ธุรกิจค้าปลีกนะคะ บล็อกนี้บล็อกที่ 3 เรามาพบกันใน วิชาการจัดการสินค้าในร้านค้าปลีก เอาง่ายๆนะคะก็คือ นักศึกษาจัดร้านในร้านค้าที่นักศึกษาไปฝึกงานกัน จัดกันแบบไหนนะคะ ถูกต้องตามทฤษฎีไหมถูกต้องตามหลักการไหม เราจะมาเรียนรู้กัน ในการจัดการสินค้าในร้านค้าปลีกค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่า เรา จะ เรียนรู้กันในเรื่องอะไรบ้าง จุดประสงค์รายวิชาในวิชานี้นะคะ นักศึกษาก็จะเข้าใจถึงวิธีการจัดการสินค้าในร้านค้าปลีก จัดยังไงให้ดูดีจัดยังไงให้สวยงามคิดว่านักศึกษาคงพอจัดกันได้แล้ว นะคะเพราะจัดกันอยู่ทุกวันนะคะ มีทักษะในการจัดการร้านค้าปลีกนะคะเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์กันว่า นักศึกษามีทักษะกันขนาดไหน มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีต่อการจัดสินค้า จัดสินค้าทุกวันไหม นะคะ ทำให้มันรกรุงรังไหม นะคะหยิบง่ายไหมอะไรทำนองนี้อันนี้ก็คือจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชานะคะ คือเมื่อเราเรียนวิชานี้แล้วจะได้อะไรนะคะ อันแรกได้แสดงความรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการสินค้าในร้านค้าปลีก ก็คือการที่นักศึกษาได้ไปลงมือปฏิบัติจริง ในร้าน ที่นักศึกษาฝึกงานอยู่ กำหนดวิธีการสั่งซื้อ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ อันนี้คืออะไรนะคะ คือนักศึกษาเนี่ยใช้เทคโนโลยีในการสั่งซื้อสินค้าก็คือการที่นักศึกษากดระบบออนไลน์ต่างๆในร้านค้านั่นเอง กำหนดพื้นที่การจัดเก็บสินค้าจากผู้ส่งมอบอย่างมีประสิทธิภาพบางครั้งนักศึกษาจำเป็นจะต้องทำสต็อก นะคะก็กำหนดพื้นที่ต่างๆตัวนี้ กำหนดรหัสสินค้า และวันเวลาในการส่งมอบ นะคะอันนี้ เวลาเราจะสร้าง QR code หรือสร้างอะไรต่ออะไรเราจะเรียนกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง จัดเก็บสินค้าให้ปลอดภัยสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย นะคะอันนี้ก็เราก็จะพูดถึงตัวสต็อกว่าจะจัดกันอย่างไร คำอธิบายรายวิชานะคะสำหรับคำอธิบายรายวิชาในวิชานี้นักศึกษาก็จะศึกษาปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อสินค้า โดยใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ การจัดผังพื้นที่เพื่อจัดเก็บ สินค้าจากผู้ส่งมอบกำหนดรหัสสินค้า วันเวลาในการส่งมอบพร้อมกับระบุตำแหน่งการจัดเก็บสินค้าเพื่อให้ปลอดภัยต่อการเคลื่อนย้าย นะคะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายรายวิชา ที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในวิชานี้ว่าเราจะเรียนเรื่องเหล่านี้กัน เรามาขึ้นกันในบทที่1เลย นะคะบทที่1เรื่องเกี่ยวกับ การจัดการร้านค้าในร้านค้าปลีก เราจะจัดการร้านค้ากันยังไง ทุกวันนี้ทำกันอยู่แล้ว แต่เรามาดูรายละเอียดกันอีกทีว่า เอ๊ะเราทำถูกต้องตามทฤษฎีไหม เรามาดูวิดีโอกันก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรเวลาเราจะจัดการ
อีนี่ร้านนี้ท่าทางจะเจ๊งเร็วๆนี้นะจ๊ะนาย
ฮะ จริงเหรอครับหมอ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่ต้องรอให้หมอดูมาทัก คุณเองก็รู้ได้นะครับ ถ้าร้านของคุณกำลังเป็นแบบนี้ มีร้านสะดวกซื้อโมเดิร์นเทรดเข้ามาตั้งเป็นคู่แข่งขนาบทั้งซ้ายทั้งขวา ลูกค้าประจำของคุณก็เปลี่ยนใจไปเข้าร้านคู่แข่ง ของในร้านเริ่มขายไม่ค่อยออก สต็อกสินค้าเหลือเยอะเกิน จนทุนจมหายกำไรหดหมด อะอย่าเพิ่งไปเสียเงินบูชาของจากหมอดูครับ ตั้งสติก่อน แล้วลองวางแผนปรับกลยุทธ์ใหม่ ด้วยการบริหารจัดการร้านค้าที่ดี ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เริ่มจากทำความรู้จักก่อนว่า ลูกค้าจริง ๆ ของคุณคือใคร มีวิถีชีวิตแบบไหน ชอบสินค้าอะไร แล้วก็เลือกซื้อสินค้าเข้ามาขายให้ตรงใจลูกค้า นำสินค้าหรือของสดที่ผลิตในชุมชนมาขาย เป็นการช่วยสนับสนุนคนในชุมชนได้ด้วย ลองหาบริการใหม่ๆ มาเสริมให้ถูกใจลูกค้า เช่น ตู้เติมเงิน หรือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ มีบริการ Delivery ส่งของให้ลูกค้าถึงบ้านเป็นต้น ตั้งราคาขายก็อย่าแพงจนลูกค้าไม่ซื้อ และไม่ถูกไปจนเราขาดทุน ทั้งนี้การตั้งราคาต้องดูคู่แข่ง ฉลากสินค้ารวมถึงความใหม่ของสินค้า แล้วติดป้ายราคาขายบนชั้นให้ชัดเจน การสต็อกสินค้าก็อย่าให้มากเกินไป เพราะทุนจะจม และถ้าทิ้งไว้นาน สินค้าคงคลังก็อาจหมดอายุ แล้วสูญเงินเปล่า สร้างความแตกต่าง ซึ่งร้านคู่แข่งทำไม่ได้นำจุดแข็งในเรื่องความใกล้ชิดและสนิทสนมกับคนในชุมชนที่มากกว่ามาใช้ รับรองได้ว่าร้านค้าของคุณสู้เขาได้แน่นอนครับ
ต้องบอกว่าเราเนี่ยเริ่มมาจากร้านที่เป็นร้านโชห่วยนะคะ แต่ตอนนั้นอ่ะมันก็คือจะได้ลูกค้าแค่กลุ่มเดียวคือกลุ่มที่เป็นลูกค้าประจำยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงเพราะลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะตายหายจากกันไปเรื่อยๆแล้วก็บางทีเขาก็มีเปลี่ยนร้านไปซื้อที่อื่นก็เลยเป็นจุดเริ่มปรับปรุงค่ะ ถนนเยาวราชเนี่ยคือจะมีแค่สีแดงกับสีทองที่เป็น base ใหญ่ๆเลย backdrop เราเป็นสีดำแล้วก็เลยมองความเป็น green ยุคนั้นเนี่ยต้นไม้ในเยาวราชเนี่ยก็จะมีน้อยแล้วก็ทำโคมไฟสีเขียวเพื่อเป็นจุดพักไม่ว่าจะพักสายตาพักหายใจพักปอดพักทุกอย่างเลยเพราะที่นี่คือรถติดตลอดเวลาลูกค้าเดินผ่านมาเข้ามานั่งแอร์เย็นๆมาเดินดูอะไรของเย็นๆก่อนได้ค่ะ จุดเด่นของเราเยาวราชเนี่ยก็คือเปิดมานานเราค่อนข้างมีความรู้ในผลิตภัณฑ์ลูกค้าถ้าจะต้องการแบบนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวไหนแล้วก็เราสามารถให้คำตอบกับลูกค้าได้อย่างที่ร้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ปรับไปเรื่อยๆพอช่วงที่เป็นช่วงนักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ยเขาต้องการทุเรียนเขาต้องการอะไรเราก็เอามาขายมากขึ้นทำไมต้องมีติดอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเรามีการติด branding ของเราเข้าไปเนี่ยทำให้เขาเดี๋ยวนี้มี Google ง่ายแค่กด search รอเยาวราชปุ๊บเขารู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือคนต่างชาติเองพอเขามาเที่ยวเมืองไทยเขากด search อ๋อเขาต้องมาที่เยาวราชใช่ไหมอ๋อเขาก็มาถูกที่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าทำให้สินค้าเรานำส่งออกได้ไม่ว่าจะเป็นทางของฝากกันหรือกลับมาซื้อเองค่ะ
ที่ร้านเนี่ยจะมีสินค้าแบ่งเป็น2ประเภทหนึ่งก็คือสินค้าที่ลูกค้าอยากได้ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงผมก็ใช้วิธีที่มันลูกทุ่งลูกทุ่งเลยถามเลยว่าอยากจะได้อะไรต้องการอะไรเพราะว่าความต้องการในตัวสินค้าเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนอกจากจะคุยกันทั้งต่อหน้าแล้วเราก็ยังมีการไปดูว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์แบบไหนเราก็พยายามใช้แบบนั้นแล้วก็ใช้ช่องทางนั้นเนี่ยในการคุยแล้วก็ในการปรับตัวไปตามเขาอย่างที่2ก็คือสินค้าที่เราอยากขาย โดยปกติแล้วตัวสินค้าเนี่ยเขาจะพูดไม่ได้ก็เลยช่วยพูดแทนสินค้ากระตุ้นให้เขามีความรู้สึกอยากจะซื้อสินค้าชิ้นนั้นชิ้นนี้นะครับ คีย์ที่สำคัญเนี่ยก็คือ1ก็คือปรับตัวตามลูกค้า2ก็คือสื่อสารให้มากเราก็จะสามารถนำแนวทางเหล่านี้เข้ามาปรับร้านให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าให้มากที่สุดได้
ยังมีความรู้ดีๆ และมีประโยชน์ที่ช่วยให้ร้านค้าปลีกของคุณขายของได้ดีขึ้นอีกมาก ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ สนใจสอบถามโทร 1570 หรือที่ www.dbd.go.th
เป็นไงคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้ว ร้านค้าที่เห็นอยู่ เขาจัดการร้านค้า สู้กับ 7-Eleven ได้ไหม สู้กับ ร้านต่างๆเนี่ยพอได้ไหม นะคะ เขาอยู่ได้เพราะอะไร ในเมื่อถ้าเซเว่นมีอยู่เยอะคนก็เข้าเซเว่นกันค่อนข้างจะมาก เอ๊ะถ้าเราเป็นร้านโชห่วยหรือร้านธรรมดาเนี่ยเราจะทำยังไง เรื่องแรกที่เราควรจะดู ในเรื่องแรกเลยไม่ว่าจะเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ทำเลที่ตั้ง ทำเลที่ตั้งเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นปัจจัย ความสำเร็จอันดับแรกเลย ของร้านโชห่วยของร้านมินิมาร์ทต้องอยู่ใกล้กลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบการจำเป็นต้องพิจารณาทำเลที่ตั้งอย่างรอบคอบ ตัวแรกที่เราจะต้องพิจารณานะคะคือในเรื่องของกายภาพโดยรอบ ธุรกิจที่อยู่ใกล้เคียงกันคู่แข่งเยอะไหมมีพื้นที่ในการจอดรถไหมมีสิ่งกีดขวางหน้าร้านไหมแสงแดดทิศทางลม เนาะไม่ต้องพึ่งหมอดูค่ะที่บอกไว้ เราพิจารณาเองลองดูเองว่ามันเป็นยังไงเนาะ ต่อมาข้อที่สองก็ดูกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร สมมุติ เราจะขายของทำเลที่ตั้งเราอยู่กาดหลวงเลยกลุ่มเป้าหมายของเราแน่นอนแหละถ้าเป็นเมื่อก่อนก็นักท่องเที่ยว ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่อยู่แล้วใครล่ะ เราก็ต้องพิจารณาตรงนี้ดูพฤติกรรมของลูกค้าเป็นยังไง กำลังซื้อของลูกค้า ช่วงนี้โควิดเราต้องวิเคราะห์ดีๆ นะคะทางที่ดีตอนนี้ก็ ดูกันไปก่อนยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ต่อมาแนวโน้มทางเศรษฐกิจ ของสถานที่ตั้ง นะคะ ต่อไปมันจะมีการตัดถนนไหม มันจะมีปัญหาอะไรไหม สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ย มันอยู่ได้ประมาณกี่ปี เพิ่มเส้นทางในการเดินรถจะมีรถผ่านไหมตรงนี้ ความรุนแรงในการแข่งขัน ราคาสินค้าเนี่ยนะคะ ของคู่แข่ง เนาะอย่างเช่นเราจะเปิดร้านติดกับเซเว่นเนี่ย โอ้โหเซเว่นขายขนาดนั้น เราจะขายอะไรล่ะเราจะดูยังไงความรุนแรงค่อนข้างจะมีมากประเภทของสินค้าเราลองฉีกแนวดูไหมมีอะไรที่เป็นจุดเด่นไหม นะคะอะไรเป็นคู่จุดแข็งของคู่แข่งต้องวิเคราะห์จำนวนคู่แข่งมีมากไหมเราจะฉีกแนวอย่างไรอันนี้คือลักษณะของทำเลที่ตั้งนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเลือกสินค้า จะขายอะไรก็ควรจะมีสินค้าหลากหลายนะคะไว้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะคือการเลือกจำนวนสินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องเลือกให้ได้อย่างเหมาะสมสามารถทำกำไรให้กับร้านแล้วก็ยอดขายได้สูงสุด สินค้าจำเป็นเนี่ยต้องมีนะคะกลุ่มสินค้าหลักเพื่อสร้างยอดขาย ราคาขายสินค้าที่ขายดีเนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวดึงให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าในร้านจำเป็นจะต้องมีขายตลอดเวลาเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคถ้าจะเปิดร้านประเภทนี้นะคะ ข้าวซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลทรายอาหารกึ่งสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีไว้บ้างก็ดีนะคะแต่ควรจะดูด้วยว่า มัน มีผิดกฎหมายไหมอะไรไหมถ้าเป็นสินค้าอุปโภคก็จะเป็นพวกผงซักฟอก ยาสีฟัน น้ำยาล้างจาน กระดาษชำระสบู่หรือโลชั่นของเล่นเด็กก็ควรจะมีไว้ อันนี้คือการเลือกสินค้านะคะเลือกสินค้าที่จะมาขาย ของเรานะคะ ราคาและกำไร ตัวนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยเกี่ยวกับตรงราคากับกำไร นะคะ เราซื้อสินค้ามา เราต้องการกำไรสูงสุดอยู่แล้วแหละไม่มีใครซื้อสินค้ามาเพื่อที่จะ ไม่ทำกำไร นะคะ หรือซื้อสินค้ามาแล้วเอามาให้เขาฟรีๆเราก็ขาดทุน ขายขาดทุนก็ไม่ได้ ขายแพงไปก็ไม่มีใครซื้อ เราจะตั้งราคากันยังไง นะคะ ข้อแรกเลย การตั้งราคาเพื่อสร้างยอดขายและกำไร ตัวนี้นะคะหลักก็อยู่ที่ว่า สินค้าขายดีเป็นที่ต้องการของลูกค้าจะดึงลูกค้ามาซื้อสินค้าเนี่ย และจำเป็นจะต้องขายได้ตลอดเวลาได้แก่พวกสินค้าอุปโภคบริโภคพวกนี้แหละนะคะจะเป็นสินค้าขายดีแล้วก็ดึงลูกค้า เราก็ควรจะ ตั้งราคาให้เหมาะสมไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงเกินไป นะคะ ตั้งราคาให้เหมาะสม นะคะกับยอดขายถึงแม้กำไรน้อยแต่เราขายได้ดีอะนะคะขายได้มากชิ้นมันก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น การตั้งราคาเพื่อสร้างผลกำไรและภาพลักษณ์ความทันสมัยอันนี้กลุ่มสินค้าใหม่ ถ้าสินค้าอะไรเป็นสินค้าใหม่ๆมาเป็นสินค้านำแฟชั่นสามารถตั้งราคาแพงไปได้เลย นะคะเช่น ต้นทุน50 บาทอาจจะขาย100ได้ในกรณีที่มันเป็นสินค้าที่ใหม่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครขาย ตัวนี้เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งสร้างกำไรตั้งราคาเต็มเพื่อสร้างกำไรในระยะสั้นแล้วก็จะได้ลดราคากันทีหลังนะคะ ต่อมาคือตั้งราคาแบบสร้างความสามารถในการแข่งขัน อันนี้สินค้าที่ ร้านใกล้เคียงไม่มีเนี่ยเราสามารถตั้งราคาสูงให้ได้ แต่ว่าถ้าร้านใกล้เคียงเขามีเราไปตั้งราคาสูงกับร้านค้าเยอะเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้ นะคะเราต้องดูตัวสินค้าเราด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของราคาและกำไร มาถึงตรงนี้แล้ว มีอะไรสงสัยนะคะ มีอะไรสงสัยสอบถามกันได้เลย นะคะ หรือ โทรศัพท์มาก็ได้ Facebook Line ตัวนี้เลย นะคะ ลืมบอกไปในรายวิชานี้ นะคะ สำหรับในบล็อก3เนี่ยเป็นบล็อกแรกนะคะ จะมีอาจารย์ผู้สอน2คนคือครูกับอาจารย์อัชรานะคะ ในบล็อกนี้นะคะ เราจะมีเรียนทั้งปวช3และ ปวช2 RM 2และ RM 3เรียนเหมือนกันนะคะอาจารย์ผู้สอนมี2ท่าน ดังนั้นในคลิปนี้พบกับครูคลิปหน้าจะพบกับอาจารย์อัชรานะคะมีอะไรสงสัยถามได้ ทั้งสองคนเลยนะคะทั้งครูทั้งอาจารย์อัชราเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ